เดอะแป๊ะสุนมาแล้วจ้า วันนี้ภูมิใจนำเสนอเมนูที่มีอายุเกินกว่าร้อยปี ชัวชัวร้อยเกินร้อยแน่นอนกับเมนูขาหมูต้มถั่วดินนี่สัดส่วนวัตถุดิบผมขึ้นไว้ให้แล้วนะ จดแล้วก็ไปซื้อแล้วก็มาทำไปพร้อมๆกันได้เลยเอาละพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ
โอ้โหเมนูโบราณยังมีอีกไหมเนี่ยนี่นับเนี่ยกี่คลิปแล้วเนี่ยเป็นสิบยี่สิบคลิปแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วก็ ไม่ได้อยากทำเลยนะเมนูโบราณนะเพราะว่าหน้าตาคนทำทันสมัยไงนะครับคุณผู้ชม
สมัยไหนสมัยไหน สมัย
<laughs> สมัยสมัยเนี้ย
อ๋อ
แหม
นึกว่าสมัยกรุงศรีอย่างงี้
โอ้ยดูดิ
เออแต่ก่อนอื่นเลยแล้ว
จะใจร้ายอ่ะ
ถั่วถั่วดินนี่มันคืออะไรเนี่ย
อ๋อคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมอ้าวไม่รู้จักกันเหรอถั่วดินเนี่ยนะครับตอนที่เขาอยู่บ้านนอกเนี่ยตอนที่เกษตรกรปลูกเนี่ยเขาจะชื่อว่าถั่วดินนะแล้วพอเขาเข้ามาในเมืองเนี่ยก็เรียกชื่อเขาใหม่ให้เขาดูดีไงก็เลยชื่อว่าถั่วลิสงไง
อ๋อแบบหนุ่มบ้านนอกเข้ากรุงงี้
อ่าหนุ่มบ้านนอกเข้ากรุงเหมือนเพลงอะไรนะเมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง <laughs> อยากจะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยติดไหมเนี่ย โอเคเราจุดไฟก่อนแล้วก็ตั้งน้ำร้อนนะครับเพื่อที่จะอันดับแรกนะถั่วลิสงตรงนี้สองขีดเราต้มเขาเลยนะครับ อ่าบางคนถามว่าทำไมต้องต้มถั่วใช่ไหมครับเพราะว่าถั่วลิสงเนี่ยเวลาเราต้มเขาแล้วเนี่ยนะครับ
เพราะว่ารู้ไหมอะไรเพราะถั่วต้มแล้วนะครับ
ถูกต้มถูกต้มยิงมุกถูกต้มนะครับก็คือจริงๆพอเราต้มถั่วก่อนเนี่ยนะครับน้ำมันจะแดงไงเราก็เทน้ำเขาทิ้งนะครับแล้วก็ทำให้เมนูเราเนี่ยครับน้ำก็จะใสนะครับน่ากินอะว่างั้นเถอะอันนี้ส่วนอันนี้ก็คือขาหมูนะซึ่งผมไปซื้อขาหมูแบบที่เขาเลาะกระดูกออกแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาทำการหั่นโดยที่เราหั่นแล้วไม่ต้องไม่ต้องมาดูผมหั่นนะครับผมหั่นแล้วนะครับเอาละนี่กดให้เขาจมน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำการต้มเขาเนี่ยประมาณสิบห้านาทีก่อนนะอันดับต่อมานะครับถั่วลิสงเราไม่ต้องไปทำอะไรเขานะแต่กับขาหมูเนี่ยนะครับเราใส่นี่เลยต้นหอมลงไปนะครับ นี่บอกแล้วว่ามันเป็นสูตรร้อยปีจริงๆเกินร้อยนะครับแล้วก็ ขิงชอบจะจำผิดเรื่อยเลยเราใส่ขิงไปนะครับนี่ นี่อ่าแล้วก็อันดับต่อมาก็คือเหล้าจีนนะครับ ถ้ามีเหล้าจีนก็ใส่เหล้าจีนถ้าไม่มีเหล้าจีนก็ใส่เหล้าเหล้าขาวก็ได้ก็คือจุดประสงค์เพื่อให้ดับคาวนะครับหรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อย่าไปซีเรียสมันนี่เราใส่เหล้าขาวเออเหล้าจีนลงไปด้วย <laughs> ไม่ใช่เหล้าขาว
<laughs> อร่อย เหล้าขาว
เหล้าจีนเหล้าจีนแล้วเราก็ทำการปิดฝาเขานะครับถั่วลิสงไม่ปิดก็ได้เพราะว่ากระทะนี้มามันไม่มีฝานะครับเราก็ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับเพื่อที่จะให้อันนี้ง่ายๆเราต้มเขาประมาณสิบห้านาทีก่อนนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับล้างเขาอะล้างให้ให้น้ำมันไม่แดงนะครับส่วนหมูตรงเนี้ยเราก็ต้มเขาก่อนสิบห้านาทีเพื่อที่จะไล่เอาพวกคราบคาวนะครับแล้วก็ คราบไขมันอะไรของเขาเนี่ยคือกินสาบเนี่ยออกมาก่อนโอเคครับงั้นเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเรามาเจอกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมสิบห้านาทีผ่านไปนี่ผมได้ฝามาแล้วนะแต่มันใหญ่กว่าตัวมันไงเอาละนี่นี่สิบห้านาทีผ่านไปนะเราทำการปิดแก๊สเลยก็ได้นะครับนี่ให้คุณผู้ชมดูนะว่าเห็นไหม นี่นี่น้ำมันจะแดงอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมน้ำมันจะแดงแบบนี้นะเพราะนั้นเราต้องต้มทิ้งเขาไปก่อนนะครับยังไม่ได้นะยังไม่ได้ที่นะอ่าดับต่อมาเราก็ช้อนเอาแต่ถั่วเขาขึ้นมานะครับเราไม่เอาน้ำเขานะ เราไม่เอาน้ำเขานี่ช้อนเอาถั่วเขาขึ้นมาคุณผู้ชมลูกชายก็ถามผมนะว่ามีอะไรมาพิสูจน์ว่ามันเกินร้อยปีระหว่างที่ผมทำไปนะผมคุยให้ฟังไปเรื่อยๆนะเตี่ยผมเนี่ยถ้ายังอยู่นะปัจจุบันก็น่าจะอายุสักเก้าสิบเกินเกินละแล้วเตี่ยผมเนี่ยอาม่าผมเป็นคนทำให้เขากินน่ะ อาม่าผมก็โอ้โหถ้ายังอยู่นี่ก็ร้อยกว่านะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมนูนี้แน่นอนว่าเกินร้อยแน่นอนนะครับเป็นเมนูโบราณนะครับเรามาถึงตรงนี้นะครับขาหมูนี่คุณผู้ชมโอ้โหอันดับแรก หอม หอมกลิ่นขิงแล้วก็กลิ่นสาบไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะเราตักขิงตรงนี้ออกมาก่อนขิงกับต้นหอมเราไม่ใช้เขานะครับเพราะว่าเราแค่เอามาต้มดับกลิ่นสาบเขาเฉยๆนี่ช้อนออกมาเลยนี่เห็นไหมคนโบราณนะครับคุณผู้ชมเขาก็มีกลเม็ดเคล็ดลับของเขานะในการที่เขาจะทำเมนูกับข้าวนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยโอ้โหก็ จะไม่มีกลิ่นสาบสาบของหมูละเออ คนโบราณนี่เขาก็เก่งนะ นะครับนี่เราก็จำมานะ พ่อแม่สอนมาเราก็จำไว้ เราก็ทำการช้อนน้ำตรงนี้เราก็ไม่ใช้นะครับนี่เราช้อน ขาหมูอ่าเราช้อนนี่ เอามาพักไว้ก่อนนะครับยังทานไม่ได้นะครับเพราะว่าขาหมูเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมดูหนังเขาสิ ยังไม่เปื่อยเลยยังตึงๆอยู่เลยนะครับ อ่าเราพักเขาไว้เอาละหมดแล้วนะครับหมดเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ เอาน้ำตรงนี้ไปเททิ้งนะครับเดี๋ยวสักครู่เรามาเจอกันนะจ๊ะเอาละครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกได้เสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเมนูที่ง่ายๆเหลือขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปเราเติมน้ำเลยนะครับเติมเยอะได้เลยนะครับคุณผู้ชมน้ำตรงนี้ประมาณสองลิตรนะ อ่าเราใส่น้ำไปเลยนะครับ เอาละจุดไฟ นี่ติดแล้วเนาะแล้วเราก็ทำการนำหมูนะครับเมื่อสักครู่ที่เราพักเขาไว้นะเอาใส่ลงไปคือลงไปนะครับ อุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น กระเด็น อืมใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้เราก็จะต้มหมูนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมน้ำตรงนี้ สองลิตรหมดไปเลย นะครับเอาละอันนั้นแน่ ยังเหลือต้นหอมอีกต้นหนึ่งถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะต้มให้เขาเดือดนะเดือดก็เหมือนกับที่เราต้มน้ำซุปนะครับเราต้มให้เขาเดือดแล้วอย่าให้เขาเดือดพล่านนะแล้วเราก็มาค่อยๆช้อนฟองเขานะครับต้องคอยดูเขานะครับขั้นตอนนี้เราต้องหมั่นคอยดูเขาแต่ในช่วงแรกๆมันยังไม่เดือดเรายังไม่ต้องดูนะครับเดี๋ยวพอมันเดือดปุดๆแล้วเราถึงจะมาช้อนฟองเขานะอีกน่าจะสักมีสักสิบห้านาทีอะผมว่าเอาละเมนูนี้ทำไม่
ไม่ง่าย
ทำไม่ยาก <laughs> ทำง่ายแต่ว่ามันรอนานนะครับเพราะว่ากว่าหมูมันจะสุกประมาณมีชั่วโมงเนี่ยขั้นตอนที่สองเนี่ยโอเคเดี๋ยวอีกสักสิบห้านาทีเรามาเจอกันครับคุณผู้ชมสิบนาทีผ่านไปตอนแรกนึกว่าจะสักสิบห้าแต่สิบนาทีก็เดือดแล้วนะครับเอาละพอเดือดแล้วนะครับผมเบาไฟเขานะเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ดูสิครับว่า มันมีฟองคราบไขมันไหมโอ้โหมองไม่เห็นเลยน้อยแล้วนะครับแทบจะไม่มีแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าในตอนแรกมันออกไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับเอาละในเมื่อมันน้ำมันใสดีแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ถั่วลิสงตรงนี้ที่เราต้มไว้ลงไปได้เลยชอบเยอะใส่เยอะนะครับชอบน้อยใส่น้อยตามชอบนะนี่ตรงนี้ประมาณสองขีดพอใส่เสร็จแล้วนะครับอันนี้รากผักชีที่เราบุบแล้วนะใส่ลงไปได้เลย กระเทียมที่เราบุบแล้วใส่ลงไปได้เลยสำหรับบางบ้านนะครับมีพริกไทยสักเล็กน้อยก็ได้ผมคิดว่าถ้ามันมีพริกไทยมันก็ทำให้มันมีแบบแซ่บขึ้นมาเล็กน้อยถ้าเป็นรุ่นอาม่าผมเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่นะครับแต่ผมว่าแอบใส่ลงไปสักหน่อยนึงนะครับเพิ่มความร้อนนิดเดียวครับไม่เยอะนะครับนิดเดียวพอนะครับแล้วทีนี้เราก็มาปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวตรงนี้นะครับเราใส่ไปเราใส่ไปประมาณสามช้อนโต๊ะหนึ่ง สอง สามแน่แต่ผมเตรียมมาสี่นะคุณผู้ชมแต่เราเผื่อไว้เผื่อไว้ก่อนนะครับอันดับต่อมาตรงนี้เราใส่เกลือด้วยนะครับครึ่งสักครึ่งช้อนโต๊ะพอนะครับเราจะได้ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาวเยอะเกินไปนะครับแล้วเราก็ตัดเค็มตรงนี้เล็กน้อยด้วยน้ำตาลทรายเอาเอาเอาออกสิน้ำตาลทรายนี่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับคุณผู้ชมอืมเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วในขั้นตอนการปรุงนะครับทีนี้เหลือก็คือเราก็ต้องมาเคี่ยวเขานะครับตุ๋นเขาหรือต้มเขาเนี่ยแหละครับให้ขาหมูกับถั่วลิสงมันเปื่อยนุ่มน่ารับประทานเอาละน่าจะมีประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีอะเดี๋ยวเรามาเจอกันครับปึ๊บเอาละครับคุณผู้ชมห้าสิบนาทีผ่านไปนะในขั้นตอนที่สองนี้นะครับเรามานี่ดูผลงานโอ้คุณผู้ชมหอมหอมมากๆนะครับหอมจริงๆอันดับแรกนะเราลองมาชิมน้ำดูก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหมอ้าว อ่านี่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  ลองชิมน้ำดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติมันพอดีไหมที่เราเติมซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะกับเกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อืมมันจะมีติดเค็มนิดนิดนิดเดียวไม่ไม่เยอะนะครับก็เชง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 อีกแล้วอ่ะก็อันดับต่อมามีหมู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  โอเค หมู นุ่มได้ที่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าสำหรับคนที่อยากจะให้มันเปื่อยยุ่ยๆเลยก็เพิ่มเวลาไปก็ได้นะครับหรือว่าเราทานไปไม่หมดแล้วเราอุ่นวันใหม่มันก็อาจจะนุ่มขึ้นนุ่มขึ้นตามที่คุณชอบเลยแต่สำหรับผมผมชอบแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟไปจัดจานกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูเกินร้อยปีกับขาหมูต้มถั่วดินนี่คุณผู้ชมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะจะเชงเชงอ้าวบางคนอาจจะยังไม่เคยทานหรือไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง อันดับแรกเรามาชิมน้ำดูก่อนนะครับอืม สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะสิบตาเห็นก็ต้องลงมือชิมนะน้ำเขานะครับก็จะประมาณนี้ อืมหอมหอมอ่ะหอมหอมมันมันเค็มเค็มนะครับไม่มีอะไรเลยเชงเชงอ่ะตามภาษาที่ คนจีนคนจีนโบราณอ่ะหรือว่าคนจีนสมัยก่อนเขาชอบกินนะครับคือหนาวหนาวอย่างเงี้ยนะซดแก้ร้อนนะ ชื่นใจเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพริกไทยที่ผมใส่ไปเนี่ยไม่มีรสชาติความเผ็ดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบชอบให้มันเผ็ดก็ใส่มากขึ้นกว่านี้ได้อ่ะ เรามาชิมถั่วดูนะว่าถั่วรสชาติเป็นยังไงนี่ถั่วถั่วถั่วอืมถั่วนะครับ อืมถั่วเนี่ยยังเป็นแบบว่ามีให้เคี้ยวนะยังไม่ถึง ยังไม่ถึงกับเละเลยก็ยังกินอารมณ์แบบถั่วต้มถั่วต้มนะเอาละอันนี้ตรงนี้แล้วอือหือนี่เลย เขาบอกว่าขาหมูน่ะ มีคอลลาเจนสูงนะครับจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไขข้อแล้วก็บำรุงคอลลาเจนด้วยนะ มันมีคอลลาเจนสูงมากเพราะฉะนั้นทั้งชิ้นเลยไหมอืม อืม อืมอืมน้อยจะพูดตอนไหนเนี่ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับผมต้มเนี่ยในในครั้งที่สองนะผมต้มห้าสิบนาทีหมูกำลังดีเลยหนังนุ่มนะครับเนื้อก็นุ่มไม่เหนียวเลยนะครับแต่สำหรับอย่างที่ผมบอกถ้าเราอุ่นอีกทีนึงหรือว่าเราทานไม่หมดเราอุ่นซ้ำนะครับมันก็จะยิ่งนุ่มนะครับนุ่มแล้วก็ถั่วเธอก็จะนุ่มละลายในปากอ่ะผมว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ที่แบบหนาวๆนะหรือว่าอากาศเย็นๆนะครับเราทำแล้วเราก็ซดกินชื่นใจเลยเพราะนั้นถ้ามันอร่อยถึงขนาดนี้นะไปลองทำกันดูนะครับแต่วันนี้ข้าวสวยต้องมาแล้วเพราะนั้นอายุวันโนสุขขังพลังลาแล้วจ้า